เที่ยวยุโรปครั้งแรกกับแฟน EP 4 ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปชมรอบเกาะซันโตรินีกันไปเลย
Take my heart, don't break it. Love me to my bones. All this time I wasted, you were right there all along.
ก่อนที่เราจะไปถึงซันโตรินีนั้นต้องซื้อตั๋วเรือมาก่อนนะจ๊ะ
เรา
อันนี้เราก็step เดิมซื้อหน้างาน เราใช้เวลานั่งเรือประมาณ 6 ชั่วโมง จอดแวะเกาะต่างๆ เราไม่ได้ลงนะ เพราะว่าเขาจอดประมาณ 10 นาที บรรยากาศข้ามเกาะช่วงเย็นก็จะประมาณนี้เลย สวยมาก sunset คือดี จากที่นั่งๆนอนๆมา
ดี
6 ชั่วโมงบนเรือ เราก็นี่เลย มีแท็กซี่มารับถึงที่เลย อันนี้โรงแรมจองให้นะคะ ดีมากรู้สึกว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีตั้งแต่ขึ้นแท็กซี่แล้วรู้สึกอบอุ่นมากแท็กซี่ว่าดูแลดีแล้วนี่มาดูคนแบกกระเป๋า
รู้สึก พี่แท็ก
พนักงานที่นี่ต้อนรับดีมากแบกกระเป๋าให้ฉันตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างอะ
กระเป๋าฉันประมาณ 20 โลได้
แล้วบันไดที่ซันโตรินีไม่ใช่น้อยๆจ้ะจนกว่าจะถึงห้องแล้วเขาแบกไป2กระเป๋า
แล้ว
ฉันก็สงสารนะ แต่ก็คือโอ้โหแข็งแรงมากๆ
เขา
ไม่ให้เราช่วยถือด้วยนะ คือแบบว่าเธอต้องเดินชมวิวนะ บรรยากาศซันโตรินีเป็นยังไงช่วงกลางคืนก็สวยจริงแหละกลางคืนคือดีมาก
มัน
สวยมากจริงๆขอบคุณนะคะที่แบกกระเป๋าให้อ่ะเราไปดูห้องพักเรา
ขอบ
เรามาถึงที่พักแล้ว อันนี้ก็คือ ชั้นบนสำหรับเด็กนะคะ แต่เราไม่มีเนาะ ห้องนอนเหมือนอยู่แบบว่าน้ำแข็งอ่ะเขาเรียกอะไรนะ มนุษย์หิมะ นี่ this ห้องน้ำ ใหญ่มาก นี่อยู่ในราคา 200 ยูโร
และนี่คือราคาจริงที่เราจองรวมภาษีแล้วนะคะสำหรับ 2 คืนเราก็จะพักกันที่นี่เลยเราก็จะไปทานข้าวเย็นกันนะทุกคน
ต่อไป
นี่คือบรรยากาศที่เราเก็บมาได้ สวยมาก
Oh, I didn't make my hair crazy.
นั่นแหละค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็จะมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟนะคะ พี่พนักงานเขาก็น่ารักตลอดอยากกินอะไรสั่งอะไรได้เลย ส่วนวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่คิดว่าจะไปไหน แต่แฟนเราไปเช่า ATV มา ก็คือขับรอบเกาะไปเลยสนุกมาก แต่แอบร้อนนิดนึงนะทุกคน แต่ก็มีลมเย็นๆหนาวๆ
รู้สึกว่าบนเกาะซันโตรินีจะขับรถง่ายมาก นี่คือบรรยากาศระหว่างทางที่เราเก็บมาได้ ก็คือสวยจริงๆ เสร็จจากขับรถเล่นเราก็จะไปทานอาหารที่โอเอียค่ะ เป็นสถานที่ย่านดังเลยว่ามีหลายที่มากที่อยากไปแต่เราไปไม่ถึงก็อ่ะเอาเป็นว่าระหว่างนี้ก็ถ่ายรูปมุมนี้แล้วกันถือว่าถึงซันโตรินีแล้วนะ
จะบอก ถือว่า
ดีที่เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ถ่ายเองเล่นเองไปเลยคนเดียวชิวๆ
ไม่มีใครสนใจเราหรอกจริงไหมเหมียว
sunset วันแรกกับวิวปล่องภูเขาไฟสวยมาก
เป็นเมืองในฝัน
ภาพในฝันที่เรามาเห็นจริงๆ สวยมาก สวยกว่าในรูปจริงๆ ได้เห็นกับตาแล้วโอ้แม่เจ้า
ถ้าขอพรได้ก็อยากจะกลับมาซันโตรินีอีกสักครั้ง
อย่าเพิ่งเพ้อเจ้อวันนี้ดินเนอร์เราก็จะไปกินไก่ ไก่หรืออะไรไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ <laughs> แต่อร่อยมาก
และเช้าวันที่2ของซันโตรินีก็เจอแมวตัวเดิมจ้า น้องมารอเราหรืออะไร <laughs> แวะทักทายเขาหน่อยเป็นไง
อ่า
เล่นตัวนี่ เป็นไง เออ ฉันสวย ฉันเลิศ เออ ฉันขี้เกียจ <laughs> ว่าแต่วันนี้เราจะมีแผนไปไหนอีกไหม ก็ไม่รู้จะไปไหนจริงๆ ก็นั่งเล่นกับแมวไปพักหนึ่ง เราว่าซันโตรินีเนี่ยเป็นเกาะที่ชิลอีกเกาะหนึ่งนะ ที่เงียบสงบและสบายตา ไม่หรอกแสบตาแดดแรงจริง <laughs> ล้อเล่น ก็สบายจริงๆ ผู้คนไม่พลุ้งพล่างไม่เยอะเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวก็ไม่เท่าไหร่ ก็คือชิลๆแบบ private สนุกสนาน
จริงๆ
มาเที่ยวมันต้องมีแผนใช่ไหม แต่พอหมดแผนเที่ยวหมดไม่รู้จะไปไหนจริงๆ ก็ถ่ายรูปไป ถ่ายวิดีโอไป ได้ทุกรูปได้ทุกคลิป เสร็จแล้วก็หิวไปกินข้าว
ความที่ฉันอยากกินเผ็ดหลาย
นี่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้
ฉันก็เล่นมักพริกใส่โรยอย่างคักเลยนะคะ นี่ ทางร้านก็จัดให้ฉันจำนับเลยนะคะ พริกทั้งสวน ถามว่าเผ็ดบ่ก็ได้รสชาติอยู่หน่อยนึง ใส่หลายปานนี้ยังบ่เผ็ดอยู่แหม แต่ก็แซ่บ ไคแหน่กว่าบ่มีอิหยัง
นั่นแหละคือต้องการรสชาติเผ็ด เขาก็เลยยกถ้วยมาให้เลย พริกก็คือยังไม่เผ็ดนะทุกคน พริกไม่เผ็ดเลย แต่ก็อร่อย ปรุงไปปรุงมา อร่อยเผ็ดๆ แฟนก็ตกใจทำไมใส่พริกเยอะแต่ยังไม่เผ็ดกินอิ่มก็มีแพลน
พอ
เราลองไปดูหาดที่ซันโตรินีซิเป็นยังไง ที่เราหาเจอก็เป็นคามารีบีชนะคะ เป็นหาดที่แบบสวยจริงๆ ไม่มีทรายนะ แต่แบบสวยอะ
แล้วไปเห็นเขาเล่นแบบชิลมาก นั่งแบบชิล นั่งเล่นไพ่อูโน่ด้วย เอาจริงๆ คือเรารู้จักไพ่อูโน่เพราะซันโตรินีเลยนะ คือ
ดู
ชิลอะ ชิลจริง
กลับจากหาดเราก็ขึ้นมาที่โอเอียเพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกบนนี้นะคะ ก็คือสวยจริง จะบอกว่าเป็นวิวที่ดีมากๆ เรียกได้เลยว่าเป็นวิวหลักล้าน ไม่ว่าจะมุมไหนของเกาะคือสวยจริงๆนะคะ sunset ที่นี่สวยมาก ซันโตรินี I love it Last day ของซันโตรินีก็จบลงไปนะคะ เช้าเราก็จะเดินทางกลับประเทศไทยหวังว่าเราจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งนะคะ
หวัง
ความทรงจำดีๆที่ซันโตรินีกับแฟน สนุกมากเลย ขอบคุณนะ และขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึง EP นี้นะคะ เที่ยวยุโรปกับแฟนครั้งแรกก็ขอจบเพียงเท่านี้ ชอบคลิปแบบนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย